วันนี้เราจะไปงานหมั้นแต่ใช่ไหม
ค่ะตีบอกค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ขออนุญาตไปซื้อพงซื้อผ้าอะไรก่อนเนาะแล้วก็พอเย็นแล้วเราก็จะไปหานะจ๊ะน้องแต่รอก่อนนะแบบ
ใช่ อ๋อ
ร้อนมากเลยอะตอนนี้เรามาซื้อของขวัญให้กับคู่รักนะคะ เอานี้ไหม อันนี้ก็น่ารักดีเนาะ
น่ารักดี
เออ บอกเขาไหม
บอกบอกอะ
เลือกเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นอันนี้นะคะ แบลแบลวันที่15 กุมภาวันหมั้นของพวกมึงนะคะ อีดอกกูไม่รู้จะซื้ออะไรเลิศสุดละ ห่อนะคะ นี่ ปึ๊บของคู่กันฉ่ำๆสองคน300พอดีนะคะ เลิศเกิน
คืออะไร
นี่ ค่ะ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ เอาเป็นแบบติดไว้เลยได้ไหมคะ หนูอยากติด เออ ก็ได้เลย นี่ค่ะ ใส่ไปเลยก็ได้ค่ะ มาเอาชมพูนั่นก็ได้ค่ะ ค่ะ ชมพูเลย นี่ค่ะ
นี่ค่ะปอตึง
ช่ำๆ
นี่ค่ะช่ำๆ นี่ค่ะ
15 February วันมั่น เลิศ ช่ำ โอเคไป ใส่เลย เก๋ๆแม่ น่ารักมาก just for you เป็น มากขอใส่ถุงแยกด้วยนะคะ โอ้มันใจห้องนี้ สัตว์ เปิดเร็วๆค่ะ ปวดจ้า
โอ้โหเฮียตั้งแต่เที่ยง
ธุระคนมันมีเยอะ เอาก็มันว่างเอาแม่มาดิจ้า
น้องเขาก็จะไปซื้อ
อะไรอะไร ไหนแล้วของอีตีมีโฟนเหรอ
เนี่ยยิ่งกว่าอีบีมาโป๊ดอ่ะ
เออ ไหนของกู
หาเพื่อนฟอก
อุ้ย thank you คุณมาร์ค
โฟส
อันนี้ก็พรุ่งนี้เหรอ ดูสภาพ
ดีใจเนาะตีแต่แต่กล้องเนาะ
เออเนาะ
มันดูแบบเป็นผู้เป็นคนเนาะ
เทาเทา ปากกูเทา มันยังเหียนอยู่เลยอะแล้วคือตอนนี้
เออแม่เนาะ
มางานมั่นแล้วอะ คือ
ไอ้กล้องตอนนั้นแม่งเหมือนจะอย่างนี้นะบ้าแห้งแก๊กๆอ่ะ
เอ อ แบบมันรู้สึกว่าตัวเองแบบ โตขึ้นอะ
โตอ่ะเออ
เออเนาะเห็นกำงานมั่นไขค้า
กูน่าจะประมาณอ่ะ
แต่แต่งเลย
มัดมือที่บ้านแล้วก็แต่ง
เออแบบชิวๆให้เนาะ
แฟนเข้ามา
จะไปจมกันจะไปจมกัน
แก้วใหม่
เจ้าบ่าวเหรามาไว้เนอะ
ไม่แก้วใหม่
นี่นะคะ จะมัดมือแล้วเด้อ เออเมาเลย เออ จะมัดมือนะคะ สองใส่ใจแต่น้อย ที่จริงเราไม่ควรมามัดนะเอาจริงคือเรายังไม่แก่เข้าใจปะ เราอายุเท่ากันอะแต่ก็ขอให้มีความสุขมากๆอ๋อโอเค
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เกี่ยว
มีความสุขมากๆขอให้
มัดเลยมัดจะได้ก็ได้
เป็นคนแรกของกลุ่มนะคะที่มัน
มัดที่มันอยู่อ่ะ
คนต่อไปน่าจะคนนี้ คนต่อไปคนนี้
โอ้ขอบคุณหลายๆ
ป้าหลวงป้าหลวง อ้าวโอ้ยอ้อนเอาแฟนมาค่ะเป็นญาติคิงพี่น้องอ่ะ
โอ้ พี่น้องเลยค่ะ
ห้ามมาได้ทำเป็นเพื่อน ห้ามมาอยากเป็นพี่น้อง
ขอบคุณเพื่อนนะครับ นะครับ ที่มางานผมนะครับขอบคุณนะครับจากใจจริงๆ I love you
บ้านมึงล้างเนอะมึงล้างเนอะ
มาหมูแดงหมูแดงหมูแดง Congratulations นะคะ
ดาวแล้วนะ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 
เอาได้เจ้า ว้ายอะไรอะว้าย
สมุดปะ
มันมีความหมายนะ โอ้
อ๋อนี่ก่อนจ้ะอันนี้ก่อน
อันนี้ก่อน
อ๋ออันนี้ก่อน
นี่ค่ะที่มาก็คือวันที่15 กุมภาพันธ์วันมั่นของพวกมึง แล้วส่วนอันนี้ส่วนอันนี้ลองเปิดดูเหมือนกันเลยซื้อมาให้เหมือนกันเลย อันนี้เป็น ที่รองแปรงฟันคู่ ว่าเขาบอกเขียง สัตว์ให้แล้วยังหัวเราะ
ที่ลองแบ่งปันคู่ยังไงดี เฮ้ยบีมาเลยเอาเลย
โชว์ทั้งสอง
ความหมาย
ใช่แล้วอันนี้มึงก็สามารถแบบเอาเป็นวันเป็นวันได้เพราะมันมีครบ12 เดือน
อุ้ย
เย้ congratulation นะคะขอให้คบกันนานๆ
เหมือนกันเลยเหรอ
แล้วอันนี้คืออะไรคะ ไว้จุดไฟหรือเปล่า
ถูกถูกถูกใครไม่มีเชื้อเพลิงมาเอาได้นะคะ
โอเค
มึงก็รูปหลังไอ้เพื่อน
อีมเนี่ยตกอ่ะอีมสันดาน
มึงรูปแรงๆรูปแรงๆรูปแรงๆ
เอาโตะนะเยี่ยกูไม่เมาอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งลืมเสียบไม้นะเมื่อกี้ไส้กรอก
ไม่เมาไม่เมา ไม่เมาไม่เมามึงไม่เมากูเชื่อ
เอ้า พวกไม่นับหรอก ไม่แล้วก็ไม่เอาถุงก๋วยเตี๋ยว
มันเกิดจากอย่างขึ้นอ่ะ
หมดยัง ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
เกิดจากอย่างอยู่ ตอนแรกเหมือนจะไม่นะ
ก็หนูไม่รู้
โอ้ยก๋วยเตี๋ยว โอ้ยไอ้ไผ่มัวแต่ถ่ายคลิป
และ รักกันมากอย่างเดียว
ก๋วยเตี๋ยว หมดยังก๋วยเตี๋ยวนะ
โอเคสำหรับคืนนี้ก็ บ๊ายบาย
เพลงแล้วนี่
ไม่เจอกันพรุ่งนี้และไม่เจออีกต่อไป แบบอู้เล่นแบบไหน คือ
อุ้ยมึงใส่มันจะเข้าแฟน
อ๋อ โอเคโอเค
ระวังห้ามมาอีกแต่ได้ปะ ระวังระวังอีแต่
โอ้ ยาดมพังก็บอกไว้แล้วเพื่อนอ๋อ อ๋อ ยาดม โอ้ เจ้าสาว เจ้าสาว เออหมดแล้วมันลงแต่ไหนปะ บาย ไปเลย บาย
โอ้โห แน่น แน่น
แล้วมึงแหกใส่ไอ้นี้เนี่ยนะ เจ้าบ่าวก็ไปนอน เจ้าสาวแม่ก็แหก
เอาไปกิน
กินเหี้ยล่ะ พี่เล่าแต่
จะพี่ว่า
ฮะอันนี้กล้องไอโฟนเหรอ
นั่นแหละ
รายงานสด
ไปไหนบ้าง
รายงานสด ก๋วยเตี๋ยวมาให้อีกแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวแหวะเหี้ย
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกพิเศษ
เหี้ย เห็นเป็นหยดเลย
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกพิเศษอ่ะ พอแล้ว มึง ไอ้กล้องบอกไว้มาเป็นไผ บอกไว้มาเป็นไผ ก่อนมึง ไหวก็บ้า เจ้าสาว เจ้าบ่าว มันหลับแล้วมึง มันไปดีละมึงห่างเตอะ ไปหา อีบ้า อีบ้า9 โมงแล้วนะ แต่เจ้ามึงจุกครับ ที่นี่ประสาทหลอนค่ะ มึง เพื่อนมาเราดีใจ เพื่อนกลับไปเจ้าภาพเพียว สู้ๆนะจ๊ะขอไปทำงานก่อน สภาพ